ว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่ ยิ่งพูดคุย
บอสยูคอนเฟิร์ม ดาต้าปลั๊กไฟทนทาน อยู่กับคนไทยมานานกว่า สี่สิบ ปี
พี่ดีน ขอโทษที่มาช้านะคะ พอดีโบตันเพิ่งเสร็จประชุมกับบริษัท
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กเข้ามานั่งข้างในก่อนได้เลย วันนี้สักลายอะไรดีคะ
อืม พี่ดีนดีไซน์ได้เลยค่ะแค่อยากได้ลายที่พี่ดีนคิดให้
ได้ เดี๋ยวรอพี่แป๊บนะ
ไม่เอาไม่กลับจะอยู่ด้วย
เลยเวลางานแล้วไม่มีโอที
ไม่มีโอทีก็ไม่เป็นไรค่ะจะอยู่ด้วย
ทำไมล่ะคะ
ก็เนี่ยค่ะอยู่ทำบัญชีให้เสร็จ
แน่เหรอว่าแค่ทำบัญชีอะไม่ใช่เรื่องอื่น
อืมแล้วถ้าเป็นเรื่องอื่น พี่ดีจะทำไหมคะ
ไปสักก่อนนะ แปะไว้ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ พี่ดีนเนี่ยมือเบา นุ่มนวลเหมือนที่เขารีวิวจริงด้วย
นุ่มนวลนี่ใครรีวิวไว้เหรอคะ
ไม่บอกหรอกค่ะ
ไป กลับบ้านดีๆนะคะตัวเล็ก วันนี้พี่คงไม่ได้ไปส่งอะมีภาระต้องรับผิดชอบ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นถึงแล้วบัวตันทักหานะคะ
อันนั้นพี่ต้องเป็นคนพูดปะ
คะ
ก็ถ้าถึงบ้านแล้วให้ทักหาพี่ด้วย อันนั้นพี่ต้องพูดนะ
พี่ดีน่ะ
เฮ้กลับบ้านดีๆนะ
ค่ะ
ถึงแล้วก็บอกพี่ด้วย อืมบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ถึงบ้านแล้วบอกพี่ด้วยนะคะบ๊ายบายชิ
แอบฟังคนอื่นเขาคุยกันเหรอ
ไม่ได้แอบฟัง ตั้งใจฟังตั้งใจได้ยินเลย
หึงเหรอคะ
หึงค่ะมีสิทธิ์หึงไหมคะ
พี่เป็นคนรักอิสระ ยังไม่ได้อยากมีเจ้าของ ถ้าหนูไม่อยากเสียใจอ่ะ อย่าล้ำเส้นนะคะ
แล้วไอ้ความเสียใจเนี่ยมันน่ากลัวไหมคะอยากจะลองดูบ้างจังเลย
กลับบ้าน ไปได้แล้ว เดี๋ยวพี่ไปส่ง กลับบ้าน
ก็ได้
ถึงแล้วค่ะคุณหนู
ไม่เข้าบ้านก่อนเหรอคะ ไม่มีแมวให้ดูนะ มีแต่หนูก่อนได้เปล่า
พี่กลัวว่าจะไม่ได้ดูแค่หนูอะดิ อืม
ก็ได้ แต่ถ้าเปลี่ยนใจก็ missed call มานะคะ
ดื้อ
<laughs> โอเคค่ะ ไปแล้ว ขับรถกลับดีๆนะคะ ถ้าถึงแล้วก็ ไม่ต้องบอกค่ะ เรื่องของพี่ดี ไปแล้วแบ
นี่สินะความรัก ถ้าไม่เจ็บปวด ไม่ผิดหวัง ไม่อกหัก ก็คงเรียกความรักไม่ได้ แต่ขอโทษนะน้อง ตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก
ไข่
มาแล้วค่ะ
ไม่สายสักวันจะตายไหมคะ
ตายแน่นอนค่ะ
ช่วงนี้ชีวิตมึงดูยุ่งๆเนาะทำอะไรอ่ะหายหัวตลอด
เอาปกติทุกวันก็อยู่บ้าน ต่อเลย
แหลนะ
พูดเบาๆไม่เป็นไรไง อยู่กันแค่นี้
ไอ้เลิฟ
อืม
ว่าแต่มึงมีพิรุธมากนะ จิตใจก็ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว หรือว่า มึงมีความรัก
อืม
จริงปะเนี่ยกูพูดเล่นนะเนี่ยไหนเอามาดู
อย่าอย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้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 
อืม
ถือโทษที
ถือแล
เอ้า ก็เขาบอกว่าถ้าให้เพื่อนดูก่อนอ่ะ เดี๋ยวไม่ได้คบ แล้วยิ่งโสดแบบมึงซะด้วย เดี๋ยวก็เอาไปเมาส์กับพี่วาวาหมด
แล้วแต่มึงค่ะเรื่องของมึงเลยเนาะงั้นถ้าอกหักก็อย่ามาเรียกพวกกูแล้วกัน
โอ้ยโอ้โห เดี๋ยวได้ครบแล้วกูมาบอก
เออเออว่าแต่วันเนี้ยกูมีนัดกับเจ๊วาวาจะออกไปล่าเหยื่อไปด้วยกันไหม
ไม่ไปอ่ะ พอดีช่วงนี้กูถือศีลจะเป็นเด็กดีสักหน่อย ไปกันสองคนเถอะ
โอเคค่ะ ออกตัวแรงระวังแหกโค้งนะ
อ่า
อืมมาช้ามึงรีบทำงานเลย
ไหน อะไรอ่ะ
ชานมไข่มุกไงมึงอ่านสิล่ะ
ดีมี่บับเบิ้ลมิลที อ๋อ ชานม
เรนโบว์ของ Raining in My Heart ไอเด็กแสบ
ไม่ชอบเหรอคะ
ไม่ชอบ
แล้วแล้วไม่น่ารักเหรอ
พี่ไม่ได้ชื่อ Raining in My Heart จ้ะ
งั้น Love me in your heart ได้ไหมคะ
อะไร อย่ามาตลก
แล้วถ้าไม่ตลกล่ะ
ก็ตลาดมั้ง
เฮ้ย มีมุกด้วยเหรอคะเนี่ย
ทำไม ฉันดูร้ายตลอดเหรอ
ไม่พูดดีกว่า
เดี๋ยวเถอะ
พี่เลน พรุ่งนี้ว่างไหมคะ
อืม แล้วแต่คนชวน
งั้นถ้าเป็นเลิฟจะว่างไหม
ก็ต้องดูว่าชวนไปทำอะไร
ไปหาอะไรกินกันไหมคะ
อืม
โอเค งั้นสรุปไปนะคะ พรุ่งนี้สิบโมงเช้า รับหน้าคอนโดพี่นะ
เฮ้ย ยังไม่ตอบเลย
พี่อืมมาละ ถือว่ารับปาก ห้ามสายอย่าบิดนะคะ หลับไม่ฝันนะคะ หรือจะฝันก็ได้ แต่ฝันถึงเลิฟด้วยนะ
คนอะไรมัดมือชก ไม่ได้อยากจะไปด้วยสักหน่อย
โอ้ยเจ๊ รายใหญ่เบอร์นี้จะไม่เหลือที่ให้ใครเลยดิ
โอ้ยก็ฉันรักฉันสวยฉันเด่นไงคะแก
ขาดอีกอย่างนะเจ๊
อะไรหรอ
แตกไง
อ้ายนี่ฉันตบเลยนะ
โอ้ยหยุดเลยนะเจ๊
เออว่าแต่ยายเลิฟนางหายไปไหนเนี่ย
หืมจะไปไหนได้ล่ะเพื่อนหายหัวเท่ากับ
มีผัว
โอ้ยเจ๊พูดไปเรื่อย
หรือว่ามีเมีย
อืมหนูก็ว่างั้นแหละนั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันยิ้มตลอด
แล้วแกรู้ไหมมันเป็นใคร
อุ๊ย ไม่รู้หรอก
อ้าวไอ้นี่อุตส่าห์ลุ้น
แต่ว่านะน่าจะเกี่ยวกับท้องฟ้าเนี่ยแหละเจ๊
ท้องฟ้าใครอ่ะ นพนภาวิหกโผบินอย่างนี้หรอมีไหมคนชื่อเนี้ย
โอ๊ยเจ๊เดี๋ยวมันก็เล่าเองแหละเจ๊รอเลย
นะแต่ถ้าแกรู้ก็บอกฉันเลยนะ
อืม
ชนแก้วกัน
ตลอด ไม่ได้เลย
แต่มิตรภาพ โอ้ยขาดยายเลิฟเนาะไม่ค่อยมันเท่าไหร่เลย
ต่อไปนี้ก็คงมีแค่เราแล้วล่ะ
ยายเลิฟไม่อยู่มีใครเลี้ยงซะเลยอ่ะ
โอ๊ยอีเลน ทำอะไรลงไปเนี่ย แกไม่ได้จะไปเดทสักหน่อย หรือไปเดทวะ
ไม่ชวนคนอื่นไปอ่ะมันดูแปลกๆอ่ะ
แปลกยังไงล่ะคะ
เพราะมันเหมือนไปเดทอ่ะ
ใครบอกว่านี่คือเดท
มีคนปากแข็งอีกแล้ว
กลัวเธอก็กลัว จะเข้าไปใกล้ ก็ยังหวั่น